สวัสดีครับวันนี้วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ วันนี้เราจะพามารู้จักกับตัวนี้บ้างครับล้อขนาด 2.2 นะครับ ของ Boom Racing นะครับ 2.2 Boom Racing ก็มีทำตั้งแต่ล้อขนาด 1.0 1.55 1.9 2.2 ก็มีนะครับ อันนี้เป็นแบบ 2.2 นี้เป็นสีเทาดำนะครับ สี GM นะครับคือ Gun Metal นะครับ ก็สำหรับยางใหญ่นะครับ 2.2 เนี่ย พวกรถแบบว่า เมื่อก่อนเขาฮิตแข่งแบบ U4 ฮะรถพวกรถล้อใหญ่ๆนะครับ เขาก็เลยทำตัวนี้ออกมานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าใน1กล่องเนี่ย1กล่องมี2วงเนี่ยว่าเขามีอะไรให้บ้างนะครับแล้วก็ ใน1ล้อเนี่ยมันมีอะไรกี่ชิ้นบ้างนะครับในกล่องมีอะไรบ้างเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับใน1ล้อนะครับ1ล้อแบบนี้นะครับที่เห็นเต็มๆนี้คือ1ล้ออันนี้ที่เขาประกอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด4ชิ้นนะครับ1ชิ้นนะครับเป็นดุมขนาดบางนะครับ2อันนี้เป็นแหวนข้างหลังนะครับ3ก็คือแผ่นข้างหน้านะครับนี่เป็นแบบลึกนะครับ เป็นล้อแบบลึก แล้วก็แหวนตรงกลางนี้นะครับ วิธีใส่เขาก็ใส่แบบนี้นะครับใส่ข้างไหนก็ได้นะครับสองฝั่ง เหมือนกันนะฮะสองฝั่ง ข้างไหนก็ได้นะครับ นี่ก็จะมีโลโก้บูมอยู่ด้วยนะครับตรงนี้นิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวตอนแรกจริงต้องใส่ ดุมนี้ก่อน ก็ ในชุดของมันเนี่ยเขาก็จะมีน็อตมาให้นะครับน็อตซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ เขาก็ ประกอบมาเป็นล้อให้แล้วนะครับแต่ว่านี่ผมมาถอดแยกออกนะครับเพื่อจะได้ให้ดูว่ามันมีกี่ชิ้นใน1ล้อนะครับก็ จะมีน็อตขนาด M2.5 นะครับ คูณ8นะครับคือยาว8มิลนะครับมาให้ สำหรับล็อกตัวฮับเนี่ย ตัวนี้ เนี่ยฮะ ให้6ตัวนะครับตัวนี้6ตัว แล้วก็ตัวล็อกข้างหลังนี้แหวนข้างหลังนี้อีก6ตัวนะครับแบบนี้นะครับ เนี่ยล็อกเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ 6 ตัวนี้ก็คือตัวที่แบบว่าจะบีบยางนะครับ บีบยางร่องเนี่ยมันก็จะมีเวลาเราใส่เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นยางนะครับแล้วเราก็บีบเข้าไปนะครับบีบให้มันติดกับตัวแหวนตรงกลางนี่นะครับก็เรียกว่าบีดล็อกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีทั้งหมด4สีนะครับเป็นสีบลอนด์สีเงินสีเทาดำแล้วก็สีดำนะครับ เป็นล้อแบบลึกนะครับขนาดกว้าง 36.2 นะครับตรงนี้นะครับ 36.2 เส้นผ่านศูนย์กลางก็คือ 2.2 นิ้วนะครับ 2.2 นิ้ว ก็ ประมาณนี้นะครับประกอบไม่ยากนะครับในกล่องเข้ามาก็เป็นแบบนี้ นะฮะ เป็นแบบนี้ อันนี้รหัสของข้างเขาก็คือ BRW780916GM นะครับ GM นี่ก็แปลว่า ย่อมาจาก Gun Metal นะครับ Gun Metal ตรงนี้นะครับ ก็ของบูมก็เป็นล้อที่ดีมีคุณภาพนะครับเป็นวัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับ ครับก็สำหรับ 2.2 นะครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ แนะนำกันไปแล้วนะครับก็มีอันนี้มันมีหลายสีนะครับ มีสีดำก็มี สีบรอนซ์ก็มีสีเงินก็มีสี Gun Metal ก็มีสีสีนะฮะ ก็แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนแต่ตอนนี้ที่ร้านเหลือสีนี้สีเดียวนะครับสี Gun Metal ถ้าชอบเดี๋ยวเราสั่งมาให้ใหม่นะสำหรับคนที่ชอบล้อใหญ่ๆนะครับยางใหญ่ๆนะครับมันก็จะได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้ดีนะครับ ก็ ขอบคุณที่มาติดตามช่องทางของเรานะครับของเรามี4ช่องทางนะครับก็คือ YouTube นะครับแล้วก็ เว็บไซต์ Facebook Instagram นะครับ4ช่องทางใช้ชื่อเดียวกันว่า RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์นะของเราก็จะมีของ Shopee นะฮะ Shopee ชื่อร้านชื่อ Xternigy นะครับ Xternigy Xternigy ครับสำหรับคนที่ชอบสะสมแต้มหรือว่าใช้แบบพวกแต้มใน Shopee ซื้อหรือว่าใช้บัตรเครดิตรูดอะไรประมาณนี้ก็ไป Shopee ได้เลยนะครับแต่แพงกว่าหน้าร้าน 10% นะครับ แล้วก็ชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับโทรติดต่อเบอร์ 0814911989 นะครับแล้วก็ Line ID นะครับ HD Alien นะครับ H ฮ่องกง D Dog แล้วก็ ALIEN นะครับ Alien นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามนะครับส่วนวิดีโอนี้เราก็จะไปตัดต่อแล้วก็เอาไปลงใน YouTube แล้วก็เอาลิงก์ใน YouTube มาแปะไว้ในเว็บไซต์ของเรานะครับเว็บไซต์ RC Scale Thailand นะครับ เพื่อที่เวลาคนที่เข้าไปดูรายละเอียดเนี่ย ก็จะมีภาษาไทยนะครับ พยายามไล่แปลอยู่นะครับ แล้วก็มีวิดีโอนะครับในสินค้า บางตัวที่แบบว่าที่แบบแกะออกมาแล้ววิดีโอ รีวิวได้แบบเหมือนล้อเงี้ยเราก็จะ วิดีโอแล้วก็จะรีวิวนะหรือว่าเป็นรถพร้อมเล่นรถชุดคิดอะไรประมาณนี้ ที่มันแกะกล่องหรือว่าแกะแพ็คออกมาได้นี่เราก็จะรีวิวได้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามนะครับผมเอนะครับ สวัสดีครับ